เบิ่งเห็ดไข่
โอ้ยไข่
เดี๋ยวยงยงอยู่พี่น้อง <laughs> งามเลย
หลังเขียวๆจ้ะ
งามครับ
นี่
ขาเขา
มันบาน ผู้ นี่เล็กกอแดงใหญ่กอแดงหลวง
ดอกเล็กดอกใหญ่ดีเว้ย
พี่น้อง
งามเนาะดอกนี้เนาะ ดอกได้บ่จูม
อืม
อื้อเสียงงัดดังอื้อ ไปพี่น้องสวัสดีคลิปสองครับผม
สวัสดีคลิปสองจ้าพี่น้อง
เจอกันอีกรอบเนาะครับ
จ้า
เดี๋ยวลุ้นกันว่ากันเฮาว่าเฮาสิเต็มบ่ตะกร้าที่สองพี่น้องตะกร้าแล้วเฮาก็เต็มไปแล้วเนาะนี่
จ้า ตาเต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้ว ใส่ไงอยู่เด้อครับผม
ตาอ้วนๆเลยค่ะนี่อ้วน
รุ่นตะกร้าสอง <laughs> วันกับตะกร้าทองป่องพี่น้องตะกร้าพุ่งโล
ตะกาลงพุ่งพี่น้อง
<laughs> ส่วนมากก็เป็นเห็ดร่วมแหละพี่น้องอ่ะพี่น้องขอไปชมคลิปต่อน้ำกันเลยครับผมรุ่นต่อกันครับยาวๆเลยมื้อนี้ อ่ะพี่น้องอ่ะสาวจิ้มเปิดเบิ้ง
กลับมา คิดว่าเฮ็ดเลยนี่ค่ะเนาะ
คิดว่าเห็ดแหละใบไม้ นุ่นๆนี่
เฮ็ดหยัง โอ้ เฮ็ดกอเขียว
ถ้ามันเห็ดหยัง
เฮ็ดห่าน
เห็ดทานบ่ต้องเอาเห็ดทานเอาแต่กอเนาะ
จ้ะ โอ้ยพี่น้อง
ดอกใหญ่ นี่บ่ได้เสียเลยครับตัวนี้งาม
ดอกแข็งๆงามๆเลยค่ะ ก็สอนกัน
งามเลยพี่น้อง
ทานนี่เอาอยู่ทานหน่อย
เอาอยู่ เวลาถือไปต้มน้ำปื้อๆเด้อพี่น้องเห็ดทาน ขาบอกงี้เลยพี่น้อง
อืม
เบิ่ง งามๆเลยครับ กอแดงด้วยครับ ดอกเดียวเนาะ ปรึกษาด้วยครับ กำลังเห็นพี่น้องเห็ดปรึกษา กอแดงหลังเริ่มแตกแล้ว
นั่น เริ่มแห้งเริ่มแตกแล้วค่ะพี่น้อง
แสดงว่าเริ่มดินแห้งแล้วเด้อครับผม
หน้าแตกแล้ว นี่ สวยงามจ้ะ
ลังเลพี่น้อง งามๆเลย
ปลูกเห็ดแดงมากำลังจะแตก
แตกแล้ว ต้นนี้เห็ดผึ่งนกยุงด้วยครับผม นี่ พี่น้องงามครับ หัวแดงใจไป <laughs> งามพี่น้อง กอแดงพี่น้องอุ้ยงามเนาะ
ผู้ นี่แหละกอแดงใหญ่กอแดงหลวง
ดอกเล็กดอกใหญ่ดีเว้ย
พี่น้อง ดอกหน้าๆจ้ะ หน้าเหลก็อยู่น้ำกันค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว
งามเลยค่ะ พูน
เห็ดแดงพี่น้องพูด
ของเทของเท
แดงจึงคืงอยู่ พี่น้อง
เอาได้บ่
ดอกใหญ่ เออจูมคือสิใหญ่เนาะ
เอาแล้วค่ะพี่น้องบ่ได้เลยจ้ะ
ได้บ่ เฒ่าได้สองดอก
ได้สองดอกค่ะ โอ้
ได้กับลูกน้องเขาลูกพี่บ่ได้ครับ
อือ อือ
ได้สองดอกพี่น้องแต่นี่บ่ได้เนาะ
จ้ะไว้เป็นเชื้อไปค่ะ
เฒ่าแล้ว เฮ็ดแท้ๆอยู่นี่แม่นเห็นมันเลย
แม่นบ่
นั่นน่ะแดงจริงๆนี่ นี่เลย จักดอก
อ๋อดอกเดียว
สองดอกข้างล่างก็มี ลูกน้องเอิ้นเห็นได้บ่
ตัวนี้เน่าเลยเอาบ่ได้
เอาเลย โอ้ เป็นสั่นเลย งามเนาะ
ค่ะ
เก็บเลย
กำลังบาน
แล้วบ่อนเขากระดอกใหญ่ๆเลยครับแล้วบ่อนกระดอกน้อยๆเนาะ ขึ้นอยู่กับดิน พี่น้องกอแดงครับผม หลายดอกด้วยครับ
ที่ได้มาพอดอกบานเนาะ
เมื่อวานพอดีเนาะ
เมื่อวานท้อง
เมื่อวานเขาไปมาหอดพี่
อืม
แต่บานแต่เขาบ่เสียเลยครับ
กำลังบาน
งามเลย
ปูนพี่น้อง
ขึ้นมาเป็นสายอย่างนี้เลยครับพี่
ตัวนี้เน่าแล้วค่ะ เอาตัว ดอกได้เขานุ่มๆเนาะพี่น้อง เมื่อวานบ่เห็นเนาะ
เมื่อวานเขาไปมาหอดพี่ดิ
นี่อาทิน
สองดอกพี่น้อง ไปพี่น้อง
ได้บ่
มีได้อยู่
ตัวนี้ก็เน่าค่ะ จะเน่าๆจะเน่าบันค่ะ
พี่ดิ ดอกละสองเนาพี่น้อง ตัวนี้ดิ
ไม่ได้เนาะเมื่อวานบ่เห็นเบิ่ง
นี่
ได้บ่
นี่
พอเอาก็บ่เอาเด้อจ้ะเนี่ย
เอาไปกระถิ่มคือเก่า
นี่จูม จ้ะ
เอาถิ่มน้ำปลาดีกว่านี่นี่นี่จูมนี่ เออ
อืม
พอดี
นี่ได้จ้ะดอกแข็ง
มันได้ดอกหนึ่ง เห็นไหมคุณ ได้อยู่นะ
จุ่ม
จูมนี่นี่
นี่
ก็เป็นฟองพอดี
สีทอง
ที่เพิ่งได้บ่ ได้อยู่หน้าทางนี้ จริง เอาเพิ่ง เออได้อยู่ งาม
เสียดายเนาะกันพอจูมเขาคือหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านของคนได้จูมน้อย
เมื่อวานขึ้นดอยกัน บ่ายโมงบ่ายสองแล้วพี่น้องแต่บ่ได้มาฮอดพี่ ลงที่นี่ หลายดอกเลยพี่น้องแต่ว่าได้บ่กี่ดอก
ออกเป็นหมู่ใหญ่ เป็นหมู่ใหญ่เลยค่ะ
หมู่ใหญ่เลย
อันนี้บ่ได้จ้ะแต่ดอกนี้ได้เด้อค่ะพี่น้อง
แต่ดอกนี้เออ พี่น้อง เห็นบ่ข้าวเดียว เป็นตะกาเลย เห็ดตัวนี้ดอกขาแข็งดีดิ
นาเลย เป็นหมูเลยค่ะ ดอกนี้ออกเป็นหมูดีเนาะ
สารพัดเห็ดเลยเด้อพี่น้องบ่ได้แต่เห็ดละโงกครับผม
แข็งเลยจ้ะพี่น้อง
แข็งดี ดี
จุ่มหอม สีฟองงาม
อันนี้เห็ดทำฟานเอียงก่อน
มาเลยค่ะ
มาเลยมานวลพี่น้อง
เงา
โอ้ ออกเป็นหมูดีเลยเนาะ
เป็นหมูเป็นปวกเลย
เดี๋ยวพี่น้อง พอแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนนี่ ถ้าได้ทุกดอกนี่
เต็มตาเต็มโดนเลยพี่น้อง
เต็มตาแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้ทุกดอกครับ
เพราะว่าเขาก็เกิดบ่พร้อมกันเนาะ
แม่น หมดก็เริ่มกัดคนแล้วพี่น้อง
แม่งโจะ เกิดน้ำโศกหินเนาะ
จำนี้กำลังงามเนาะ เห็ดไข่ดอกนี้พี่น้องอยู่เยยแห้ง <laughs> กลางเดือนเธอเลย
อืม
<laughs> อย่างงามเลย
เฮ้ยไข่ขาว งามแห้งค่ะ
ดอกหนึ่งสจินเปิดเปิด เปิดอื้อไงแห้ง
อืม
อื้อเสียงงัดดังอื้อไปนะ
ค่ะ ต้องทนุถนอมในจังน้อยพี่น้อง กอแดงจ้ะพี่น้อง
โดนหนึ่งได้บ่ได้อยู่นะ เกิดพิษรูปพิษลางพี่น้อง
หาเขาแตก
หน้าแตก หน้าแตกแล้วพี่น้อง
อืม
สูง
ดอกงาม อืมดอกงาม
กอแดงนะครับกอใหญ่ ก็ดึงยากเลยพี่น้อง ขาเขายาวเลยครับ ขายาวๆเลย เห็ดก็มีเรื่อยๆเลยเนาะ
เฮ็ดหลายโพดพี่น้องได้เก็บเรื่อยๆค่ะ
เห็นเรื่อยๆอยู่ครับผมถือว่าหลายอยู่ดอก พอได้เก็บ
ออกเป็นหมู่ดีขนาดเลยพี่น้อง
รุ่นมื่นพี่น้องว่าสิไปทางใดมื่นนี่ บางที่ก็มานี่เนาะบางที่ก็สิไปดอยอื่น
อืมทางหลัง
ที่ไปทางใดต้องวางแผนไว้ก่อนได้อพี่น้อง <laughs> มันว่าไปเอาเลยเลยครับ ต้องคุยกันไว้ก่อนมื้ออื่นสิไปทางใด
เดี๋ยวมาเอาเนาะ
จะบ่งามบ่ต้องเอา
สิออกน้ำคลองน้ำอู้
นี่เออ ดอกงามจนว่า
คลองน้ำไปเรื่อยๆดอกแข็งดีน้ำสองดอกสามดอก
งามเนาะดอกนี้เนาะ ดอกได้บ่จูมจุ่มๆนี่งามเบิดพี่น้อง เตียงเขาก็ออกเป็นจุดเป็นจุดด้วยกันเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าออกทั่วป่าได้อครับ ออกเป็นจุดเป็นบ่อนเป็นจุดของเขา
ออกเป็นหม่องค่ะบนใดเขาเคยออกเนาะ
ขายาวเนาะ
งามค่ะ
ไปกะ ไปถิ่มคือเก่าเนาะคิดว่าไหม
ตัวได้เท่าๆก็
ส่วนมาก ถ้าเท่าแห้งนะ
ไปหอดเฮือนก็ล้างมันก็แตก
เบิ่งเห็ดไข่ไหม
นี่ไข่
เดี๋ยวยงยงอยู่พี่น้อง <laughs> งามแท้
หลังเขียวๆจ้ะ
สวยงามครับ
นี่
ขาเขาสั่นๆตันๆเนาะ
ไข่ขาว
ขาใหญ่ดี
จุ่ม
เหลือบ่มีคำเบาด้วยพี่น้อง <laughs> เก็บไปเก็บมาเหลือมเบาๆเลย เหลือมบ่ปากเบาๆแล้ว
เงาก็ออกนะพี่น้อง
กะสิอวยแล้วเด้อครับผม เหลือมอวยแล้ว
ขึ้นมาสูงแล้วเนาะขึ้นมาใกล้แล้วค่ะ
เสียงปวก
ปวดเขาเห็นคน
ปวกเขาคำรามใส่คน พักเมื่อยก่อน
เมื่อยก็
ถ่าเข้ากันพี่น้องแล้วก็สิลงไปเรื่อยๆเด้อครับหาลงไปเรื่อย ตอนนี้กำลังเที่ยงกว่า
อย่างรอๆทางแล้วเนาะ
ๆยังรอๆทางหาลงไปเรื่อยๆ ตะกร้าแรก ตะกร้าที่สองกะคอนๆแล้วพี่น้อง เริ่มขึ้นแล้วเพราะเรื่อยๆมองโผงๆมาแล้ว <laughs>
ตัวแดงงามงาม
เมียก็แดงงาม
จูมงาม
กินน้ำก่อน เสียงเกินกันแล้ว ป่าเนี่ยยางเป็นดอยบ่ค่อยสูงด้วยครับเป็นดอยแบบ ย่างขึ้นง่ายๆเนาะ บ่ค่อยสั้นปานใดนะพี่น้องดอยนี่ ย่างง่ายนี่เป็นทางรถเขาขี่รถเครื่องขึ้นไปได้ครับตัวนี้ ป่านแท่นี้เพิ่นที่ขี่รถเครื่องขึ้นไป ผมก็ย่างมาแต่พุ่นละตีนดอยพุ่นละพี่น้อง แซ่บบ่ตุ้ยแซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs>
มันมีของเนาะ
นี่ก็แข็งดีเด้นี่เนาะ
อืมสวยงามเลยพี่น้องดอกกำลังงามเลยจ้ะ
งาม ดอกกำลังบาน ถ้าบานถ้าหมู่บ้านนี่สิบ่งามพี่น้อง
สีหวานๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เห็ดหาดนะ
เห็ดหาด ดอกหนาดีเนาะ งามเลยเห็ดหาด
จ้ะ หวานด้วยพี่น้องเห็ดหาด ดอกงามๆเลยจ้ะ ดอกงามจ้ะ
ตัวนี้ไฟใหม่เนาะ
ปลาไฟใหม่
พี่น้องจุ่มกันอยู่สามดอก
นาเล
<laughs> งามเลยกอดข้อกันขึ้นพี่น้อง สามดอกงามๆเลยครับ งามเลยดอกนี้เนาะ
งามงามพี่น้อง
เห็ดเพิ่งพี่น้อง ขาใหญ่เนาะ เห็ดไข่ด้วยครับ
ไข่ขาวจ้ะ กินเขาหอมห่วยๆอยู่
หอมแบบใดหอมแบบใดหอมห่วย
หอมคือเห็ดไข่ อย่างคือสิโอ้ตำน้ำพริก ไข่พี่น้อง ขาก็อยู่ลึก นาเลียจ้ะพี่น้อง นี่ก็มีดอกเดียว ดอกหนาๆเลยจ้ะพี่น้อง ตัวแดง เห็ดนาแหลนานวลจ้ะ
เที่ยวนี้ไฟใหม่ก็สิหกอยู่เลยเนาะ
แม่น
เป็นตาหกนะ ข้างหลัง ที่ดีเลย
ดัง
สามดอกเลย
เห็ดงามงาม อืม
กำลังดันดินขึ้นกำลังบาน
อืม อืม
ในตะลุนนี้ห้องกำลังงามเลย
ดอกแข็งๆเลยจ้ะ รุ่นบะเชิด
ไข่พี่น้อง บานเพอเวออยู่
อืมกำลังบาน
ออกน้ำดานเนาะ ก็สัมพอแถวนี้เขาเรียกเห็ดดานกัน
จ้ะ เขาไม่ได้ออกน้ำโพน
มันสิออก เนียนครับเขาบดออกน้ำโพน
เขาออกดินเพียงเฮาธรรมดา
ออกเป็นดานเป็นดานเขาเรียกเรียกเห็ดดานเนาะ
เป็นดาน เป็นดานของเขา
ดอกกำลังงามเลยครับนี่กำลังบาน งามเลย ตอนนี้กำลังจุ่มๆแล้วก็เจียวแดงก็หลายหลายเด้อครับ
กำลังดัน
กระเจียวแดงนี่หลายแห้ง
แต่เขาน่าสิแก่แล้วแหละเนาะ
เงี้ยเกียร์แล้วแหละ ดอกออดก็หลาย เอาบ่ได้เก็บเอาดอก
ใช่ละส่งให้
เกินไป
เอาวะ
เอ้า
เออมา ไปแบบใดมันงามโมโหได้แต่สิ ไปแบบใด
ออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้องนี่ผลงานของเฮาค่ะมื้อนี้ สวยๆงามๆเลยจ้ะมีแต่คุณภาพทั้งนั้นเลย
เนาะ
แต่เห็ดคุณภาพเลยพี่น้องจ้ะเห็ดกับว่าถือฝนเนาะจ้ะกับ
เนาะงามอีหลีเนาะ
มันมันกันทุกคนเนาะมื้อนี้
มากับน้องๆค่ะพี่น้องนะ น้องๆอีสานบ้านเนินแล้วก็ลินดาพาลุยแล้วก็น้อง
จ้ะ วรรณภาพาลงจ้า
คุณภาพาลุยค่ะ
จะได้กับฝากน้ำเนาะ
อีสานพาลุยลุยทุ่งหมาจ้ะตอนนี้เบาโลดสวัสดีค่ะ
สารบ่ลุยเขาบ่รู้จักดอก
เอาจักกันว่ะ อ่ะพี่น้องมื้อ
ฮะ
เอาเขาเฟรมมั่ง
นี้กะ เวลาอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
เมื่อยล้าอยู่ ก็มื้อนี้ก็ขึ้นแต่เช้าเนาะ
จ้าได้เวลากลับบ้านละ
เช้านี้เอาขึ้นประมาณ สองโมงนี่เนาะประมาณนั้นเนาะ
สองโมงกว่า
อืม
เพราะว่าเราก็เดินทางมาเนาะ
แปดโมงตอนนี้กะ
ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่า
นี่ก็บ่ายสอง
ไปสองไปไปได้เวลาแล้วเนาะ
แมนได้เวลาเดินทางกลับแล้วพี่น้อง
ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผม ขอบคุณหลายหลาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยหมอลำ
บอกกัน
<laughs> ตอนนี้ก็ออกจากป่าแล้วเด้อครับผม
เนาะ
มันมานกันทุกคนครับ มีแต่คนมันๆเนาะ ฮะอันนี้
คนมันมันนะ
อุ้ยยังเอาเปรียบมีแห้งเดี๋ยวยางถือกล่องไหมโอ้โอ้
มันหนากล่องมันแพง
<laughs>